ขอขอบคุณ Hello Solar Monkey Direct อ้าปากค้างสตูดิโอ
สวัสดีครับวันนี้นะครับมาอยู่กับโชคดีมีชัยภูมิกับผมแล้วก็พี่โอ
สวัสดีครับ อ่าใช่ ครับผม
วันนี้พี่เจมาอยู่ผมมาทำหน้าที่แทนตอนนี้เราอยู่ที่ไหนครับพี่โอ
ใช่ นนทบุรี
นนทบุรีวันนี้มาบ้านที่เป็นเคสหนึ่งใน
ใช่
Sixth Sense นี่แหละ
อือฮึ ใช่
พอดีตอนนี้เราอยู่กับ
พี่จูนค่ะ
พี่จูนเจ้าของบ้าน
ครับผม
พี่โอเห็นอะไรบ้างครับข้างหน้าบ้าน
โอ้โหหน้าบ้านนะชัดเจนเลยเสาไฟฟ้าใหญ่เนี่ยพาดอยู่มันเสาไฟฟ้าใหญ่นะฮะ
สายไฟเนี่ยเหรอพี่โอ
เสาไฟเสาไฟฟ้าด้วย
อ่า
อ่าน่าไปทางอยู่ทางทิศใต้
มันจะมีเสาไฟฟ้าแรงสูง
ใหญ่
ผ่านหลังบ้าน
ใช่
หลายต้นเลย
ถ้าพาดทางหลังบ้านน่ะน่าจะไปอยู่ออกเฉียงใต้ตำแหน่งตำแหน่งของบ้านนี้นะก็จะไปโดนทางออกเฉียงใต้แต่ว่าการส่งผลเนี่ย
ครับ
ก็เกี่ยวกับเรื่องของสมองก็ต้องระวังเลยเกี่ยวกับเรื่องการเป็นมะเร็ง
พี่จูนครับเสาไฟฟ้าแรงสูงที่พาดหลังบ้านเราเนี่ยมีมานานหรือยังฮะ
อ๋อ มีตั้งแต่เกิดเลยอะค่ะ
มีตั้งแต่เกิดเลยเคยมีใครในบ้านมีปัญหาเกี่ยวกับปวดหัว
ค่ะ จริงๆ ล่าสุดนี่พ่อเพิ่งหัวล้มฟาดพื้นน่ะค่ะ เป็นเส้น
อืม
แล้วเลือดคั่งในสมองค่ะ
เกี่ยวไหมพี่โอ
ก็ถ้าอันนั้นก็ต้องไปดูเรื่องของอุบัติเหตุอีกทีเพราะว่าการส่งผลของเสาไฟฟ้าเนี่ย
จะส่ง
จะส่งผลภายใน
จะเหมือนเป็นโรค
อ่าจะมาเป็นโรคส่งผลภายในแต่ก็เรื่องของอุบัติเหตุเนี่ยเราต้องมาดูตำแหน่ง
อื มโอเค
ว่าอ่าในบ้านเนี่ยของว่าในตำแหน่งนั้นเนี่ยทางเสือขาวเนี่ยมีปัญหาไหม
โอเคถ้างั้นเรื่องอุบัติเหตุเดี๋ยวเราว่ากันนะพี่โอไปถ้างั้นเดี๋ยวตอนนี้คุณจูนเดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในบ้านครับ
อ่าใช่
ได้ค่ะ
อ่าครับ
เข้ามานี่ก็ จะเห็นเป็นบ้านเรือนไทยเลยนะครับแล้วก็เป็นตัวบ้านด้านหลัง แล้วก็ตรงนี้เป็นต้นไม้ใหญ่
อือฮึ
แล้วก็มีต้นไม้เต็มไปหมดเลย
ใช่
อย่างนี้เข้ามานี่พี่โอเห็นอะไรบ้างครับที่ส่งผลถึงบ้านเนี้ย
อ่าตอนนี้เราต้องมาดูก่อนนะว่าหน้าบ้านประตูใหญ่เนี่ย
ครับ
หลังพิง อ่าตะวันออก
ครับ
อ่าน่าจะไปทางทางตะวันตก
ครับผม
สิ่งที่เราเห็นเนี่ยของทางหน้าบ้านเลยคือหน้าบ้านจะมีต้นไม้มีหินเพราะงั้นหินเนี่ยเวลาวางโดยที่ไม่ถูกตำแหน่งแล้วเนี่ยก็จะขวางขวางทางเงิน
คือมีการตกแต่งด้วยหิน
อ่าฮะ
หลายๆจุดในบ้าน
เวลาเราจะรับทรัพย์เนี่ยโชคลาภทรัพย์การเงินเนี่ยจะอยู่ทางหน้าบ้าน
ครับ
อ่าเพราะหน้าบ้านเนี่ยเราจะเน้นว่าจะไม่มีอะไรขวาง
ครับผม
อ่าจะต้องโล่งโปร่งแล้วก็ต้องสะอาด
ครับ
อ่าแม้แต่ถังขยะเองอะไรเองเนี่ยถ้าวางผิดตำแหน่งเนี่ยโชคลาภก็จะไม่เข้ามา
โอเค
อือฮึ
ทีนี้ที่ผมสงสัยอันถัดมาคือเราจะไม่ค่อยเห็นบ้านที่ในพื้นที่บริเวณเดียวกันเนี่ยมีสองหลัง
จะสร้างอะไรเพิ่มเนี่ยเราก็ต้องมาดูตำแหน่งของบ้านนั้นๆบ้านที่สร้างอยู่ทางตำแหน่งของไปหูเสือขาวเพราะฉะนั้นเนี่ยทางไปหูเสือขาวเนี่ยถ้าตำแหน่งไม่ดีเนี่ยเช่นไม่สะอาด
ครับ ครับ
อุบัติเหตุจะเกิดได้
อืมบ้านหลังนี้ใครอยู่ครับ
พ่ออยู่ค่ะ
คุณพ่ออยู่แล้ว
ค่ะ
อือฮึ
คุณพ่อเพิ่ง
เพิ่งล้มหัวฟาดพื้นค่ะ
ล้มหัวฟาดไปเกี่ยวไหมฮะอย่างนี้
อ๋อ เกี่ยวครับเพราะว่าเสือขาวขยับ
เออ
เขาเรียกไปหูขยับเพราะตำแหน่งของไปหูเนี่ยจริงๆแล้วต้องนิ่ง
ครับ
อ่าฮะเพราะฉะนั้นพอมีการขยับเนี่ยปุ๊บปลายหูเนี่ยเขาจะเริ่มทำงานแล้ว ก็คือ เลือดตกยางออกแล้วอืมเริ่มจะขัดขัดแล้วนะ
ครับ
อ่าแล้วก็เรื่องเจ็บป่วยถึงเรื่องเจ็บป่วยเดี๋ยวเราต้องไปดูตำแหน่งอีกทีว่าในบ้านเนี่ยในรอบเนี่ยมันอยู่ตรงอะไรตรงอะไรอะไรบ้าง
เรื่องของตำแหน่งในบ้านเนี่ย เรื่องฮวงจุ้ยเนี่ยแชร์กันไหมพี่โอระหว่างหลังเล็กเนี่ยกับหลังใหญ่อะ เขาแยกกันยังไงครับ
อ่าจริงๆก็ไม่ได้ตีว่าอืมแยกแยกกันหมดนะเพราะมันอาณาเขตเดียวกันเพียงแต่เราปลูกสร้างขึ้นมา
อ๋อโอเค อืม
อ่าเป็นลักษณะของจะเรียกว่าอะไร
เป็นสับเซตของบ้าน
อ่าใช่
คือยังอยู่ในพื้นที่เดียวกัน
ใช่ยังอยู่ใน
ถือเป็นหลังเดียวกันทั้งหมด
อ่าก็ใช่อาจจะแค่แยกแบบสัดส่วนมาที่มันไม่ที่มันมีที่ไม่ต่อเนื่องกัน
อ๋อโอเคโอเค โอเคโอเคครับผม
อ่าฮะ ทีนี้พอมีขึ้นมาเนี่ยมันก็จะมีปัญหาละ
ถ้างั้นเดี๋ยวเราลองเดินเข้าไปดูในบ้านกันว่า
โอเค
จะส่งผลอะไรจะเจออะไรในบ้านต่อนะครับไปครับ
ครับผมอ่าไล่เข้ามา
ครับ
อ่าเดี๋ยวเรามาดูตำแหน่งนี้ก่อนเลยนะฮะหน้าบ้าน
ตรงนี้ยังไงครับพี่โอ
อ่าตรงนี้เห็นมันจะมีตำแหน่งของหิน
ครับ
อ่าเรามีต้นไม้อ่าแล้วก็จะมีหญ้าเนี่ยรกอยู่
ครับผม
หน้าบ้านเนี่ยอย่างที่เราบอกว่าจูเซ่เนี่ยเขาจะทำงานยาก
ครับ
ต้องสะอาดห้ามรกเพราะฉะนั้นอยากมีโชคลาภอยากมีการเงินที่ดีเนี่ยต้องเน้นหน้าบ้านต้องสะอาดเลยถ้าอยากจะมีต้นไม้ก็ต้องไปมีทางชินหลง อ่าทางมังกร
ฝั่งซ้ายของบ้าน
ฝั่งซ้ายของบ้านเพราะฉะนั้นเนี่ยพอมีตรงนี้มาก็เท่ากับว่าตรงนี้อยู่ center ของกลางบ้านเลยนะแล้วกระแสที่จะเข้าบ้านเนี่ย
ครับ
จะเข้ายากแล้ว
แสดงว่า center กลางบ้านเนี่ยถ้าให้ถูกต้องควรจะโล่ง
โล่งครับโล่งเพื่อรับนะฮะถึงประตูจะอยู่ตรงนี้จริงตรงนี้ก็จะต้องเป็นลานที่ต้องรับ
อืมครับ โอเค
อาจจะต้องเป็นลานที่โล่ง
มีแนะนำอะไรไหมครับถ้าไม่ใช่ลานที่โล่งเพราะผมเห็นบางบ้านเนี่ย นิยมเอาน้ำพุมาตั้งกลาง
อ่าก็อาจจะเป็นความเชื่อแต่จริงๆแล้วเนี่ยในหลักของฮวงจุ้ยจริงๆการที่จะตั้งน้ำพุจริงๆเนี่ย ก็จะต้องไปดูต้องมาเหินดาวอีกไปดูหลักชัยภูมิอีกว่าตั้งได้หรือตั้งไม่ได้
อืม ถ้างั้นจริงๆถ้าใครที่ดูแล้วอยากจะทำตามง่ายๆคือเอาให้โล่งมาก่อน
อ่าพื้นฐานเลยเอาให้โล่งไว้ก่อน
ครับ
โล่งเป็นพื้นฐานแล้วกระแสการเงินมันก็จะมาโดย
จะมาเอง
จะมาเอง
โอเค
เดี๋ยวเราไปดูข้างในต่อ
โอเคได้ครับ เดินเข้ามาเจอประตูหน้าบ้านก่อนประตูหน้าบ้านเนี่ยตอนนี้ที่เห็นคือไม่ได้หันออกไปข้างหน้านะครับ
โอ้โห อ่ะ อ่าคือตอนแรกเนี่ยเราเข้ามาถ่ายทำรายการเนี่ยความคิดผมยังคิดว่าประตูหน้าบ้าน
ครับ
หันไปทางหน้าบ้าน
ใช่
แต่นี้มุมกลับแล้วนะครับประตูหน้าบ้านหันข้างอันนี้หันไปทางทิศเหนือแล้วนะฮะ
อันนี้ส่งผลอะไรครับพี่โอครับผม
การส่งผลก็ต้องมาดูตำแหน่งว่าตำแหน่งของของประตูบ้านเนี่ยหน้าบ้านเขาเป็นยังไงบ้างมีอะไรบ้างนี่หน้าบ้านไม่ได้โล่งเลยมีทางแก๊สนะมาดู
อันนี้เป็นถังแก๊สนะครับถังแก๊ส
มีทางแก๊สลกอ่าเราดูได้นะซูมดูได้เลยเนี่ยก็การเงินก็ไม่ดีแล้ว
จริงไหมครับ
จริงค่ะ
การเงินเข้ายากเพราะประตูเนี่ยการที่จะรับรับกระแสจริงๆเนี่ยมันต้องประสัมพันธ์กับประตูหน้าบ้าน
คือเหมือนว่าเงินเข้าหน้าบ้านแล้วแต่เข้าไม่ถึงตัวบ้านเพราะประตูหันไปทางอื่น
อ่าเข้ายาก อ่าเข้ายากงั้นการที่จะรับโชคลาภเนี่ยกระแสก็ต้องบิดระบุนกลับมา
อ่า มีโชคลาภบ้างไหมครับพี่จูน
เมื่อก่อนเคยแต่หลังๆมานี่ไม่ค่อยค่ะ
หายหมด
ค่ะ
แล้วตำแหน่งของบ้านจริงๆแล้วเนี่ยที่ดูจากเขาเรียกว่าหล่อแกก่อนเนาะบ้านหลังเนี้ยมันตกเส้น เขาเรียกเส้นแบ่ง อ่าแบ่งภูเขา
เส้นแบ่ง
เพราะงั้นเส้นแบ่งภูเขาเนี่ยก็จะบอกถึง
อืม
ความรกความร้าง
หมายถึงว่าใครตกเส้นแบ่งนี้คือ
ใช่
โดนหมดเลย
ก็จะโดนหมดฮะสังเกตได้ว่าถ้าโดนเส้นแบ่งเข้าไปเนี่ยรกร้างบ้านจะร้างมันจะล้างค่อยๆล้างไปเรื่อยๆทีนิดทีนิด
ถ้าไฟมันแพงอยากจะติดก็พยายามหาข้อมูลสุดท้ายลูกสาวส่งข้อมูลมาให้ยี่ห้อนี้เลยฮัลโหลโซล่า โอ้ยเดือนหนึ่งก็ประมาณหมื่นสองอะมีพีคสุดช่วงเดือนเมษาเกือบหมื่นห้าโอ้ยคุณก็ดูตู้เย็นเนี่ยนะสามบานสี่บานก็แอร์อีกร้านอาหารที่เราทำอะกลางวันก็จะเปิดแอร์ให้ลูกค้าไงนี่ค่าไฟไม่ไม่ใช่ว่าแม่ใช้เฉพาะในร้านนะแม่มีเครื่องซักผ้าอีกนะวงจรปิดห้าสิบกว่าตัวรอบอาคารค่ะสิบตึกเนี่ยเพราะว่าเราเป็นสำนักงานนิติบุคคลด้วย เจ็ดพัน เจ็ดพันกว่าบาทนี่บิลไฟยังอยู่เนี่ยแต่ลูกสาวเขาการันตีมาว่าถ้าแม่จะติดแม่ติดกับพี่เขาติดตั้งแค่สองวันเสร็จอะตู้ไฟข้างบนน่ะนะคะเขาเรียงสวยงามมากเลยมีหลายคนมาถามนะคะว่าติดโซลาร์เซลล์แล้วเป็นยังไงเขาอยากจะติดบ้างเราก็ถามเขากลับว่าคุณอยากประหยัดไฟไหมถ้าคุณอยากประหยัดไฟคุณก็ติดประหยัดจริงๆติดเถอะฮัลโหลโซล่า
โอเคครับ
อ่า
ตอนนี้เรามาอยู่ในบ้านแล้วพี่โออย่างที่เราเห็นว่าพอเปิดประตูเข้ามาในบ้านปุ๊บ
ครับ
คุณจูนเอาไว้ทำอะไรครับตรงนี้
ตรงนี้เมื่อก่อนเป็นห้องรับแขกค่ะ
เป็นห้องรับแขก
ค่ะ
ทุกวันนี้
ไม่ค่อยมีแขก
ไม่ค่อยมีแขก ตอนนี้บ้านนี้อยู่กันกี่คนครับ
<laughs> อยู่สองบ้านนี้จูนอยู่คนเดียว
อยู่คนเดียวก็คือว่าคุณพ่ออยู่ในบ้านเรือนไทยข้างหน้า
ค่ะ บ้านเรือนไทยใช่ค่ะ
อืมที่เมื่อกี้ที่เราดูจากหลอกแกนะพอตกองศาเส้นแบ่งเนี่ยบ้านก็จะล้าง
โอเค ครับ ครับ
อ่าฮะแต่สิ่งที่เข้ามาในบ้านอีกเนี่ยที่เราได้รับรู้เลยว่าการส่งกลิ่นออกมาจากตัวบ้านในบ้านคือกลิ่นอับกลิ่นชื้นกลิ่นเหม็น
อืม อืม ครับ
เนี่ยส่งผลให้ในบ้านเนี่ยไม่ดี
ครับ
เป็นกระแสที่ไม่ดีแล้วหยินจะเยอะแล้วพลังงานไม่ดีเยอะแล้วภายในบ้านเพราะฉะนั้นสิ่งที่ดีเนี่ยจะเข้าบ้านยาก เพราะฉะนั้นในบ้านเนี่ยต้องไม่มีกลิ่นเหม็น พอมีกลิ่นเหม็นมาเนี่ยการทำงานของ อ่าทั้งซ้ายทั้งขวาเนี่ยไม่ว่าจะเป็นชินหลงจูเซ่ปายหูหรือเฉียนอู่เนี่ยมีปัญหาหมด
คือพลังงานที่ดีเนี่ยเข้ามาในบ้านไม่ได้ เพราะว่าในบ้านมีพลังงานลบเยอะเกิน
ใช่ ใช่
จากการที่มีกลิ่นในบ้าน
อือฮึ
จากการที่อาจจะมาจาก ความเก็บของดูแลความสะอาดไม่เรียบร้อย
อ่าใช่
พี่โอหมายถึงอย่างนี้ถูกต้องไหมครับ
ใช่
โอเค
เพราะฉะนั้นบ้านจริงๆเนี่ยเราเข้ามาตัวบ้านเนี่ยชัยภูมิของในบ้านเนี่ยเป็นสิ่งสำคัญไม่ใช่แต่ว่านอกบ้าน
โอเค
นอกบ้านคือชัยภูมิภายนอก
ครับ
อ่านอกบ้านไปอีกนะเสร็จพอเข้ามาในบ้านเนี่ยบ้านจะต้องสะอาดโล่งโปร่ง
โอเค อืม
นี่คือพื้นฐานของฮวงจุ้ย
ดูจากข้างนอกตรงนี้ไม่ได้ดู ว่าจะรกมาก แต่เดี๋ยวผมว่าเราลองไปเปิดดูตามห้องดูอีกทีนึง
ใช่ อ่าได้
มาครับ
ห้องห้องนี้เป็นเมื่อก่อนเป็นห้องของพี่เลี้ยงสมัยเด็ก
อ่ะมีน้ำขังมีน้ำเน่าอ่าฮะมีกระจกบานใหญ่อย่างนี้เขาเรียกว่าชัยภูมิเสียเลย
อืม
ๆใช่
แล้วใกล้อยู่กลางบ้านด้วย เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้ามีน้ำเน่าน้ำขังอยู่ตรงเนี้ยตำแหน่งเนี้ยต้องระวังนะ
ครับ
จริงๆ
อันนี้นี่ห้องนี้ทำไมมันมันถึงอยู่ในสภาพแบบนี้ครับคุณจูน
เพราะว่าตอนช่วงน้ำท่วมอะค่ะแล้วบ้านเราสร้างเป็นหลังแรกๆของบริเวณแถวนี้
ครับ
ที่ดินจะต่ำกว่าบ้านที่เพิ่งมาสร้างใหม่รอบๆพอเวลาน้ำท่วมฝนตกน้ำท่วมมันจะเข้าบ้านเราหมดเลยค่ะ
อืม อืม
นั่นน่ะสิ่งที่เกิดขึ้นนะต้องระวังนะครับเกี่ยวกับการเจ็บป่วยเลย
ค่ะ
นะผู้หญิงลูกผู้หญิงคนโต
แล้วตอนนี้อยู่คนเดียว
ตำแหน่ง อืมเราจะเป็นคนเดียว
อยู่คนเดียวนี่คือโดนเต็ม
โดนเต็ม
ค่ะ
ๆจะเกิดอะไรบ้างครับพี่โอ
ๆเนี่ยถ้าเกิดอาการเจ็บป่วยเนี่ยก็ถุงน้ำดีครับตับอ่าฮะนะฮะแล้วก็ระวังนะฮะเจ็บเรื่องของหน้าอก
แล้วเรื่องการเงิน อืม
เจ็บหน้าอก
มีไหมครับ
ต้องระวังเลย
ยังไม่เกิดค่ะ
ตอนนี้ยังไม่มีแต่ต้องระวังจะมีนะครับ
อ่าต้องระวัง
แล้วเรื่องการเงินล่ะครับพี่โอถ้าเกิด
การเงินอย่างนี้ก็ถือว่าเสียนะฮะ
ค่ะ
ในระบบเลยในฮวงจุ้ยถ้ามีอย่างนี้ลงในบ้านเท่ากับบ้านเนี่ยจะเสียหมดทั้งหลังเลยนะ เอาจริงๆท่านเพราะว่ามีของเน่า
ค่ะ
อืม
น้ำเน่าขังอยู่เนี่ยในบ้านเลยนะฮะยังไม่ได้ออกนอกบ้านนะนี่อยู่ในบ้านตรงกลาง
ตรงกลางอะนะผมใช้คำว่าตรงกลางอะนะตรงเนี้ย
ตรงกลางบ้านแล้วกันพอออกไปนี่ก็หลังบ้านละไปอยู่ตำแหน่งของเฉียนอู่ละหลังบ้านซึ่ง
ครับ
ไม่ได้เลย
อืม
ถือว่าฮวงจุ้ยเสียนะห้องนี้
ค่ะ
อือหือ
อ่ะไปถ้างั้นชั้นล่างที่เหลือมันก็จะเป็นห้องครัวกับห้องน้ำแล้ว
กับห้อง
อือหือ
อ่า เดี๋ยวผมว่าเราขึ้นไปดูข้างบนกันเลยดีกว่า
อ่าได้ได้ได้ไป
โอเคไปครับ ทั้งหมดของชั้นเนี้ยสิ่งที่ใช้งานคือห้องนี้ ซึ่งเป็นห้องนอนของพี่จูน
ใช่ค่ะใช่
อืม
กับห้องพระที่อยู่ด้านหลัง
ค่ะ ค่ะ
อือหือ
ที่เหลือคือล้างหมด
อ่านั่นไง
เป็นห้องที่ไม่มีคนอาศัยอยู่
งั้นสิ่งอย่างแรกเลยที่เราเดินเดินขึ้นบันไดมานะฮะเราเจอเลยกระจกบานใหญ่
ครับ
ซึ่งลักษณะกระจกบานใหญ่เนี่ยถ้าเป็นลักษณะฮวงจุ้ยติดอย่างเงี้ยไม่ถือว่าไม่ดีนะ
ติดหันสวนออกหน้าบ้านเลย
ใช่ เป็นที่สถิต หรือเก็บพลังงานที่ไม่ดีแล้วกันถ้างั้นถ้าแนะนำก็คือไม่อยากให้ติด อ่าฮะไม่อยากให้ติดเลยแล้วบานใหญ่มาก
ครับ
นะฮะมันจะทำให้อะไรที่ไม่ดีไม่ดีเนี่ยมันจะเยอะ
เหมือนเป็นผมใช้คำว่าเหมือนเป็นทางผ่าน
สื่อ ทางผ่านสื่อ
เป็นทางผ่านของบางสิ่งบางอย่างที่มันไม่ใช่มนุษย์แล้วกัน
อ่า ใช่ห้องนี้มีใครอยู่ไหม
ไม่มีเลยค่ะ
ไม่มีแล้วก็มีลักษณะของการทำที่นอน
ค่ะ
เอาไว้
ค่ะ
โดยที่ไม่ได้เก็บ
เนี่ยพอมีที่นอนแต่ว่าไม่ได้ทำความสะอาดเลยแล้วปูที่นอนครบเนี่ยจะบอกว่าอย่างเงี้ยถือว่าไม่ดีในลักษณะของฮวงจุ้ยหรือในศาสตร์นะฮะเพราะว่าเหมือนเราทำให้ใครอยู่ซึ่งเราอยู่คนเดียว อ่าแล้วห้องเนี่ยก็จะไม่ค่อยสะอาดและรกร้างมันเหมือนเป็นบ้านอีกบ้านหนึ่ง
ผมว่าถ้าให้เข้าใจง่ายคือเหมือนเราจัดห้องไว้ให้วิญญาณมาอยู่
อ๋อ
อืม
ค่ะ
เพราะว่ามันมีทั้งที่นอนมีหมอนมีอะไรครบเลย
มีผ้าห่ม อ่าลองเลย
แล้ว
รอให้เขาเข้ามาอยู่
อ๋อ
พออยู่ข้างบนเนี่ยพี่จูนนอนข้างบนเนาะ
ใช่ค่ะ
เคยรู้สึกถึง อะไรบนชั้นนี้ไหมครับ
เคยรู้สึกเหมือนมีใครเดินไปเดินมาได้ยินเสียงเท้าเฉยๆแล้วก็บางทีก็ลูกบิดประตูบางที
อืม
อืม
ก็
อืม
นะ
อืม
นั่นแหละก็อยู่ประมาณนั้นเดี๋ยวเราไปดูต่อว่าห้องนั้นเป็นอะไร
ก็ชัดเจน
ห้องนั้นก็ไม่มีคน
เหมือนกัน
ห้องนี้ก็เหมือนกันครับเหมือนกันห้องนี้เหมือนกัน
อ่าเนี่ยแล้วฝุ่น
ลักษณะเดียวกัน
อ่าเนี่ยนะฮะ
ค่ะไม่มีใครอยู่
เหมือนกันเลย ก็ไม่แนะนำเนาะถ้าไม่มีใครอยู่ก็อยากจะให้เก็บเลย
ครับ
เก็บแล้วทำเป็นห้องเปล่าห้องโล่งจะดีกว่าแล้วทำความสะอาดให้เป็นห้องเปล่าห้องโล่ง
แล้วถ้ามีอย่างเงี้ยมีห้องที่ไม่ได้ใช้ในบ้านเยอะๆนะพี่โอ
อือฮึ
ส่งผลอะไรต่อคนที่อาศัยอยู่บ้าง
มีมีได้นะไม่มีไม่ได้เป็นข้อห้ามอะไรเยอะแต่ว่ามีแล้วอย่าปูที่นอนต้องเก็บแล้วทำความสะอาดทำเป็นห้องเปล่า
ครับ อืม
จะดีที่สุด
ทำเป็นห้องเปล่าให้เรียบร้อยไม่ให้อยู่ในสภาพที่เหมือนรกร้างไม่มีคนอยู่แบบนี้
ให้เรียบร้อย พร้อมใช้ไม่ได้อ่าแล้วเราก็ไม่ได้ดูแลอะไรด้วยเห็นไหม
ใช่
อ่าเหมือนเราเนี่ยสองห้องนี้เท่ากับว่าเหมือนมีใครมาอยู่ด้วยแล้วเวลาเรานอนความรู้สึก
ครับ
ถ้าเกิดเรายกฟูกแบบตะแคงข้างพิงไม่ได้ต้องเอาออกเลยเหรอคะ
ไม่ได้ฮะ อ่าหรือเอา บิดไปทุกก็ได้ตั้งแล้ว
ปิด
ยกตั้ง
ก็เก็บหมดเลยใช่
ยกตั้งปิดไปพิงกับกำแพงได้
ใช่ใช่
อืม
ใช่ไหมคะ
พิงหมดเลย
อืมโอเค
อ๋อโอเคค่ะ
แต่ก็ต้องเน้นเรื่องความสะอาดนะ
ค่ะ
เพราะพลังงานที่ดีคือความสะอาด สิ่งที่ไม่ดีอ่ะความที่ไม่สะอาดมีฝุ่นมีอะไรเนี่ยเราต้องเก็บ
ครับ
แล้วก็เปิดให้ลมถ่ายเท แสงแดดเข้าจะช่วยล้างพลังงาน สิ่งที่ไม่ดีออกไป
ทั้งหมดทั้งมวลบ้านในลักษณะนี้ครับพี่โออ่าส่งผลต่อ
คนในบ้าน
เรื่องคนคนในบ้านอย่างเรื่องที่พี่โอพูดถึงก็คือเรื่องที่อาจจะมีพลังงานบางอย่างที่มาอยู่ในบ้านได้แล้วเรื่องของการเงินล่ะครับ
ใช่ การเงิน
บ้านที่มีลักษณะที่มีความ ความล้าง อาศัยอยู่ร่วมกับคนในบ้าน
เออบ้านที่ล้างเนี่ยคือเขาตกองศาด้วยองศาเนี่ยมันจะบอกว่าล้างว่างเปล่า
อืม
นะฮะแล้วก็จะเกี่ยวกับโรคภัยไข้เจ็บ
ครับ
อยู่ในตำแหน่งเพราะฉะนั้นเนี่ยในลักษณะบ้านอย่างเงี้ยอ่ามันก็ต้องหาวิธีแก้ ก็อย่างที่บอกนะฮวงจุ้ยเนี่ยโปร่งโล่งสะอาดไว้ก่อนแต่ถ้าเรารู้จักห้าสอ
ครับ อืม
เราเอาห้าสอมาใช้เลยมันคือหลักฮวงจุ้ยพื้นฐาน นะฮะเนี่ยจะดีที่สุด นะเราไม่ต้องมาคิดอะไรเยอะ อ่าฮะถ้าเราไม่ไม่ต้องไปจ้างอ่าใครที่มาดูนะเพราะเราไม่มีตังค์ไม่มีงบประมาณในการ
โอเค
อ่าการที่จะไปจ้างเขาแนะนำอย่างนี้ดีกว่า
อย่างที่พี่โอบอกเนาะก็คือว่าตรงจุดไหนที่เราดูแล้วมันเห็นชัดๆว่ามันไม่ค่อยสะอาด
อืม
มันมีความรกร้างมันมีฝุ่นมีอะไรค่อยๆเก็บค่อยๆทำครับในส่วนที่เรายังไม่จำเป็นต้องไปเสียเงินเพื่อแก้ไข
ค่ะ
อืม
ค่ะ
เราสามารถค่อยๆทำไปได้ก่อนพอห้องนึงสะอาดปุ๊บเดี๋ยวห้องอื่นๆมันก็จะสะอาดตามมาถ้าเราค่อยๆทำเรื่อย
ค่ะ
หลายๆเคสเนาะเราเข้าใจนะเวลาเราดูฮวงจุ้ยนะว่าเขาไม่มีเงินจริงๆไม่
ๆครับ อืม ครับ
แม้ตังกินข้าวเอยอะไรหลายๆอย่างเลยหลายปัจจัยเนี่ยปัจจัยสี่เนี่ยยังยากเลย ฉะนั้นเนี่ยถ้าบอกให้จะปรับฮวงจุ้ยรื้อนู่นรื้อนี่แล้วทำนู่นทำนี่แล้วต้องมีค่าใช้จ่ายเนี่ยมันยากสำหรับผู้อาศัยแล้ว แต่สิ่งที่จะแก้หรือแนะนำให้โดยที่ว่าไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายใช้แรงเราเนี่ยแล้วปรับอย่างที่บอกไปนะน้องปีมเนาะ
ครับ ขั้นแรก
ขั้นแรก
ค่อยๆปรับดูก่อนคุณจูน
ค่ะ
แล้วเดี๋ยวด้านอื่นๆเดี๋ยวเรามารอดูกันในรายการ
อืม
The Sixth Sense ว่าพี่เจ
อ่ะ
ส้มและพี่โอเขาจะเจออะไรบ้างในนี้แล้วเดี๋ยวเราค่อยๆแก้กันไป
อือฮึ อ่าใช่
สำหรับวันนี้ก็ฝากไว้ว่าพี่จูนเนาะอย่างที่เราว่ากัน
ค่ะ
และยังไงวันนี้นะครับขอขอบคุณ
ครับ
Hello Solar ครับถ้าเกิดว่าคิดจะติด
อือฮึ อ่าฮะ
โซลาร์เซลล์ติดต่อมาได้เลยครับตามด้านล่างนี้เลย
ใช่ นี่ฮะ รีบโทรมานะรีบโทรมานะด้านล่างเลยนะครับฮัลโหลโซล่า
รีบโทรมารีบโทรมา ครับผม โอเคสำหรับวันนี้นะครับรายการโชคดีมีชัยภูมิก็ขอลาไปก่อนแล้วติดตามเรื่องราวของคุณจูนและบ้านหลังนี้ได้
อือฮึ
ในรายการ The Sixth Sense คนเห็นผีครับวันนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
ใช่
สวัสดีค่ะ